ปี้และมิตรกับรายการ จันไลจรรโลง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันทร์ไรจรรโลงครับเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่อง จรรโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับน้องเจน3เอาตรงๆยังไม่มีโอกาสได้คุยกับน้องแบบ ลึกซึ้งเนาะยังไม่ได้รู้เรื่องราวประวัติชีวิตยังไม่ได้รู้ว่าน้องเป็นยังไงเลยวันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากครับที่ พวกเราทุกคนจะได้รู้จักน้องแบบเต็มรูปแบบกันสวัสดีครับน้องเจม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเจมครับเป็นยังไงบ้างฮะทักทายแฟนๆก่อนนะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ ใช่ครับ จาก Gen 3 ครับผม
น้องเจมเป็นยังไงบ้างมาเราเป็นเด็กกรุงเทพเลยไหมจริงๆแล้ว
ใช่ครับ จริงๆก็เป็นเด็กต่างจังหวัดครับ ใช่ เป็นจังหวัดลำปางครับ
มาจากลำปางเหนือเลยดิ
ใช่ครับ เหนือเลยครับ
มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับอยู่ที่กรุงเทพกี่ปีแล้ว
อยู่ได้ประมาณ2ปีแล้วครับ
2 ปี ความรู้สึกหรือการเติบโตที่ลำปางของเราเป็นยังไง
โอ้โฮ จากแบบว่าเป็นเด็กลำปางเลยนะครับ ใช่ ตอนนั้นแบบ รู้สึกว่าแบบโตขึ้นมาเยอะมาก ใช่ครับ
เดิมทีตอนเราอยู่ลำปางเราเป็นคนยังไงอะ
ก็เป็นคนแบบ ไม่ค่อยแบบจริงจังอะไรอย่างงี้มั้งครับใช่เพราะว่าแบบรู้สึกว่าตอนอยู่ลำปางเนี่ยเราเรียนเราก็แบบเฮ้ยมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับเรียนก็แบบเป็นตัวท็อปของห้องอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียนเก่ง
ใช่ใช่ครับแล้วก็แบบ รู้สึกว่าเฮ้ย ก็แบบเรื่อยๆแบบไม่ค่อยจริงจังอะไรมากครับแต่พอว่า มาจุดนี้ปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยมันควรจริงจังแล้ว
อะไรจับพลัดจับผลูให้โดนผลักมาอยู่กรุงเทพ
โอ้โฮ ถ้าตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นนี่คือแบบผมเรียนอยู่ปวส1ครับใช่แล้วตอนนั้นเขามีแบบประกวดดาวเดือนของ
ของที่
วิทยาลัย ใช่ครับ วิทยาลัยเทคนิคลำปางผมก็ ตอนแรกผมก็ไม่ได้แบบ ลงประกวดเองหรอกแต่ว่าแบบ พอเจอครูคนที่เขาเป็นคนแบบว่า
เขาเป็นคนคัดเลือกนะ
เป็นคนไม่ ไม่เชิงครับแบบว่าเป็นคนแบบทำกิจกรรมนั้นครับแบบว่าเป็นคนแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เจอแล้วก็สวัสดีตามปกติครับอยู่ๆก็แบบ
จับพลัดจับผลูมา
เธอพรุ่งนี้มา แบบว่าใช่ครับพรุ่งนี้มาแบบ มาเขาเรียกว่า fitting หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ใช่มาถ่ายนะอย่างเงี้ยก็แบบฮะถ่ายอะไรครับดาวเดือนไงก็แบบ เฮ้ย มันต้องยังไงครับผม ใช่ครับ
เอ้ยแล้วคำว่า fitting แสดงว่าเราได้แล้วดิโดยที่ไม่ต้อง cast เคิร์ดเลยเหรอ
ประมาณนั้นนะก็แบบว่าเขาก็แบบพยายามแบบหาเด็ก เข้ามาแบบ
เราลอง fitting ดูว่า match ไหมถ้า
ใช่ครับ
match ก็เอ้ยน่าสนใจน้องคนนี้อาจจะแบบจะได้ไปดาวเดือนแบบไปแข่งขันกับเขาเลยถูกไหม
ใช่ครับก็แบบว่าลอง fitting แล้วก็มันก็มีวันที่แบบไป cast อีกทีหนึ่งครับพอ cast แล้วก็แบบ อีกวันหนึ่งอีกทีหนึ่งก็เป็นแบบว่าประกวดเลย
แล้วปรากฏว่าพอไปประกวดนี่คือผู้เข้าแข่งขันกี่คน
ตอนนั้นมีจำไม่ได้แล้วครับ
แต่ของวิทยาลัยถูกไหม
ใช่ครับ
เราชนะเลยไหม
ไม่ชนะครับ <chuckles> ใช่ไม่ใช่ที่1ครับตอนนั้นเหมือน
อ้าวอ๋อแล้วไม่ใช่ที่หนึ่งเหรอ
ผม ก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วยครับเขาเลยไม่ให้
อ๋อ
ใช่ครับเป็นคนที่แบบตื่นเต้นแล้วก็รกด้วยครับ
ก็คือเราไม่ได้ทำงานสายนี้แหละปกติแล้วเราจะก็เรียนก็คือเรียนหรือจะเล่นก็คือเล่นแต่อันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ความกล้าแสดงออกแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อซึ่งตอนนี้มั่นใจแล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนเดิม <laughs> ล้อเล่น
<laughs>
ก็มั่นใจขึ้นนะใช่ครับ
ดีขึ้นมาแล้ว อา
<chuckles>
แล้วตอนนั้นอะไรทำให้เราไม่เป็นคนไม่มั่นใจ
ตอนนั้นเหรอครับ
เออ
ด้วยความว่าเราอาจจะเป็นแบบ introvert ด้วยมั้งครับ
อืม
ใช่แบบไม่ค่อยแบบ กล้าแสดงออกอะแบบเป็นคนที่แบบชอบกั๊กทำอะไรได้แบบชอบกั๊กตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อั้นเอาไว้อย่างงี้เหรอไม่ยอมปล่อยหมดอย่างงี้เหรอ
อั้นเอาไว้ครับ ใช่ครับ
คำว่า introvert ในรูปแบบของเจมส์คือยังไง
ก็เขาเรียกว่ายังไงแบบเพื่อนกลุ่มใหม่อะไรเงี้ยก็แบบ ไม่ค่อยอยากจะรู้จักเท่าไรแบบว่าถ้าแบบมีกลุ่มเดิมอะไรอยู่แล้ว
ลึกๆเราจะคิดว่ายังไงลึกๆเราจะคิดยังไงเวลาเจอคนใหม่ๆ
ก็แบบใครอะเราแบบอยู่ด้วยแล้วอึดอัดหรือเปล่าเราจะเป็นอะไรกับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เราต้องคุยกับเขาไหมหรือว่าไม่คุยดีกว่าว่าเรา
ใช่ครับ
มันจะเป็น feel นั้นเหรอ
ฟีลนั้นครับ
คือถ้าให้เลือกได้ระหว่างเริ่มทักเขาก่อนกับกูนั่งเงียบๆของกูดีกว่า
ก็นั่งเงียบๆดีกว่าครับ
เหรอ
<chuckles> ใช่ก็แบบรอเขามาทัก
หรือถ้าสมมุติอะ ผมอยากรู้นิดนึงนะสมมุติว่าเขากินข้าวกันอยู่ เด็กใหม่หมดเลยไม่มีใครรู้จักกันเลยเขากินข้าวกันอยู่ ให้เราเลือกระหว่างมีโต๊ะตัวหนึ่งว่างกลับไปนั่งร่วมกินเดียวโต๊ะเดียวกับเขาแต่ทุกคนในโต๊ะนั้นก็ไม่มีใครรู้จักกันนะ
อ๋อ
จะเลือกอันไหน
เรื่องเลือกโต๊ะว่างครับ
เหรอ
<chuckles> ใช่ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับก็อาจจะแบบ
กลัวไปแล้วจะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ใช่ครับก็แบบ ไม่ค่อยชอบแบบคนเยอะด้วยครับแบบถ้าแบบโต๊ะตรงนั้นแบบเยอะแบบว่ามีคนเยอะแล้วแล้วก็แบบมีอีกโต๊ะหนึ่งที่ว่างเราไปที่ว่างดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
อุปนิสัยของเราเราเป็นคนชอบ เวลาว่างชอบทำอะไร
ว่างเหรอครับมันก็แล้วแต่ช่วงครับแบบว่าบางช่วงก็แบบดูซีรีส์บางช่วงแบบอุ๊ยอยากเล่นดนตรีอยากเล่นกีตาร์เราก็จับกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเล่นเลยตามเพื่อนแบบว่าเพื่อนเล่นเกมก็เล่นเกมกับเพื่อนเงี้ยครับเพื่อนเล่นกีตาร์ก็เล่นกีตาร์กับเพื่อน
เล่นเลย อา วัยรุ่นเลยตอนนั้นก็คือเพื่อนๆทำอะไรกันเราก็ไปกับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
สนุกสนานไปกับเขา แต่พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมันเป็นของจริงแล้วที่เราอยู่คนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เริ่มต้นแทบจะมาคนเดียวในบ้านดูมันดีเลย นอกจากเพื่อนๆในบ้านดูมันดีมันก็คือแทบจะไม่มีใครเลยเพราะว่าใหม่มาก
ใช่ครับ
ตอนนั้นใครเป็นคนที่พาเราเริ่มรู้จักคนอื่นๆมากขึ้น
ตอนนั้นเหรอครับ
เออ
ก็ ผมคิดว่าเป็นแบบว่าทุกคนมากกว่าครับ
อืม
แบบทุกคนก็แบบพยายามเข้ามาทักหรือว่าชวนไปทักทายคนนู้นคนนี้ครับ ใช่
ซึ่งเรารู้สึกไง
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็แบบรู้จักคนอื่นก็แบบเออมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าได้คุยกัน ดีกว่าแบบการอยู่คนเดียวการอยู่คนเดียวแบบเรารู้สึกว่าแบบมัน <tsk> มันเหมือนแบบมีอะไรที่หายไปอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่มันแบบยังไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย
อืมพอทำงานสายนี้ด้วยเนาะการเข้าสังคมมันก็สำคัญเนาะ
ใช่ครับสำคัญมาก
แล้ว แล้วทำยังไงล่ะเพราะว่าเราต้องเข้าสังคมที่รอบเนี้ยมันเป็นการออกงานด้วย เจอคนเยอะด้วยเจอดาราคนนู้นคนนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ปรับตัวยังไงครับเนี่ย
เราก็ไปสวัสดีครับ
เออก็ใช้วิธีเลยหวัดดีเลยด้วยสไตล์ของเราเลย
<laughs> ใช่ครับสวัสดีเลย ใช่ครับถึงแม้แบบไม่รู้จักก็แบบเขาบอกว่าสวัสดีไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
ครับ
เราก็สวัสดีแล้วก็ค่อยๆแต่ก็จะไม่ได้คุยเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่แบบผมสวัสดีแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชวนคุยครับเขาจะเป็นคนชวนคุยมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อเออๆๆก็ถือว่าก็ยังมีวิธีการเริ่มต้นให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับก็ถือว่าแบบรู้จักวิธีการเริ่มต้นแต่ว่าไปต่อนี่ก็ ไม่รู้แล้ว <laughs> ครับ
<laughs> เออๆซึ่งจริงๆในการไปเจอตอนเนี้ยถามว่าเพื่อนๆในบ้านดูมันดิของเราเนี่ยเราสนิทกับใครที่สุด
สนิทกับใครที่สุดเหรอครับ
เออ
ถ้าตอนนี้ก็ มีพี่ณัฐสิทธิ์ละหนึ่งครับ
เออน้องนัท
เพราะว่าแบ บว่า
เล่นซีรีส์ด้วยกันด้วยนี่ใช่ไหมตอนแรกอะเนาะ
ใช่ครับ ก็แบบว่าช่วงนี้ก็แบบไปเล่นบาสกันแล้วก็มีแบบปังด้วยครับ
อ๋อน้องใหม่เลยน้องปัง
ใช่ครับก็แบบไปเล่นบาสกับพี่นัทด้วยกันครับ
เออ ด้วยอุปนิสัยของเรา เรื่องอะไรที่ เป็นเรื่องความชิบหายก็ได้ เรื่องความแบบอะไรก็ไม่รู้ทำไมเกิดขึ้นกับกูวะหรือเป็นเรื่องที่เราชอบไปแกล้งคนอื่นหรือคนอื่นมาแกล้งเราอะไรจะได้หมดเลยนะที่สามารถเล่าได้ออกรายการได้
ได้หมดเลยเหรอครับ
เออ ตอนสมัยอยู่ลำปางก็ได้นะเพราะพี่ไม่รู้ว่าปอะไรนะเมื่อกี้เราเรียกว่าอะไรปวชใช่ไหม
ครับ
เขาเรียน เหมือนและต่างยังไงกับเด็กเด็กมัธยมที่เรียนกันทั่วไป
ถามว่าแตกต่างกับเด็ก เขาเรียกว่าเป็นสายวิชาชีพกับสายแบบว่า สามัญใช่สายอาชีพกับสายสามัญผมเป็นสายอาชีพครับ
เออๆ ซึ่งสายอาชีพที่เราเรียนเราต้องเรียนอะไรบ้างอะงี้ขยายความให้พี่หน่อยดีกว่าเรียนอะไรบ้าง
ก็คือเรียนช่างแบบว่าช่างก็แบบมันก็แตกแขนงไปแบบว่าเป็นช่างแบบช่างไฟฟ้าช่างยนต์ช่างกลโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะมากตอนนี้
ซึ่งของเรา
แต่ว่าผมเป็นช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์ความหมายคือถ้าเมื่อไหร่รถเสียซ่อมได้
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เขาให้เราเรียนอะไรบ้างอันนั้นน่ะ
โอ้โฮก็เกี่ยวกับพื้นฐานคือแบบเริ่มแรกไปก็คือ ไม่รู้อะไรเลยก็แบบไปปรับพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยของเด็กช่างก็แบบเขาก็ปูมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าแบบ รถยนต์เนี่ยแบบมีเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เนี่ยจะมีแบบว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างเงี้ยครับถึงแบบเครื่องยนต์ถึงจะทำงานได้ ใช่แล้วก็เจาะลึกไปอีกว่าแบบชิ้นส่วนอันนั้นน่ะประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วถ้าแบบว่าเราถอดออกมาเราจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
แบบมันทำงานอะไรบ้างเงี้ยครับ
เรียนเรื่องอะไหล่ต่างๆซึ่งถ้าวันเนี้ยเกิดมีรถเสียเราสามารถซ่อมได้ดิอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็ต้องดูก่อนครับว่ามันอะไรเสียถ้าเกิดว่าแบบเป็นเสียที่เราแบบสามารถซ่อมได้เราก็ซ่อมได้ครับ
อะไรที่ เอางี้เราเคยได้ลงมือทำงานจริงๆหรือยังหลังจากจบมา
โอ้โฮผมมาเข้าดูมันดิตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่ด้วยครับใช่ก็เลยแบบไม่ได้
อ๋อก็ยังไม่ได้ลองไปทดลองสนามจริงยังไม่เคยแต่ตอนที่อยู่ในคณะตอนที่อยู่เรียนในสาขาวิชาชีพก็ยังมี
ยังครับแต่ ก็มีแบบ
ให้ซ่อมสาธิตการซ่อม
ใช่ครับก็มีแบบว่าฝึกงานก็เคยลงแบบฝึกงานบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เออ
ออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่เคยครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยตอนที่แบบซ่อมเอยอะไรมันเป็นยังไงวะเราชอบไหมเอาจริงๆ
ตอน เอาจริงเราก็ทำได้ครับแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็พอทำนานๆไปเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ตัวเรา ใช่แบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แบบทำนานๆไปแบบ มาแบบทำงานทุกวันมาแบบมาตอนเช้าเลิกงานตอนเย็นอย่างเงี้ยครับก็แบบ ใช่เหรอตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีแบบคำถาม ในหัวในใจอย่างเงี้ยครับ
อืมบอกพี่ดิเพราะพี่อยากทำความรู้กับเรื่องนี้เหมือนกันนะสาขาวิชาชีพของเกี่ยวกับช่างยนต์ใช่ไหม
ครับ
เป็นเหมือนในทีวีไหมที่แบบ ซ่อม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 เสร็จลวกก๋วยเตี๋ยวตามโฆษณาอะไรเงี้ยที่ลวกก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไม่ได้ล้างมือแล้วก็กลับมาซ่อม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 ต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ไม่ครับก็คือ
เออช่วยเล่าเดี๋ยวภาพของเรามันเป็นยังไงวะตอนที่เราไปเรียนอะ
ตอนที่เราเรียนนี่คือแบบเราก็ แบบบางอย่างที่เราซ่อมมันต้องใช้แบบอุปกรณ์ safety อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบรองเท้าถุงมืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าแบบปฏิบัติจริงแล้วมัน
เออ
เอาจริงคือแบบตอนผมฝึกงานก็ บางอย่างก็ไม่ได้ใช้เลยครับก็แบบอย่างเช่นถุงมืออย่างเงี้ยครับมันก็ใช้แค่บางช่วงที่มันต้องใช้จริงๆครับ
เออ เออ
ใช่ก็แบบ พอใช้แล้วแบบ มันก็มือแบบเลอะน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับพอเลอะแล้วอะเราก็ต้องไปล้างก็คือแบบ ถ้าให้ล้างก็คือแบบล้างออกโดยแบบ ที่ซักผ้าผงซักผ้า
ล้างนาน นานมาก
ก็นานนะครับก็แบบมีกลิ่นติดด้วยติดแบบกลิ่นน้ำมันอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเออ
ถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องมาก็แบบโอ้โฮ มีกลิ่นน้ำมันติดมือแบบกินข้าวเราก็ต้องใช้ช้อนแล้วปกติแบบ อยู่เหนือก็คือแบบมีข้าวเหนียวแล้วก็แบบเราใช้มือควักเงี้ยครับ
เออว่ะไม่ใช่มือควานนี่ว่ะ
ใช่ไม่ได้แล้วก็แบบเราก็ต้องกินข้าวสวย
เออบอก อ๋อ
เพราะมันจะมีกลิ่นติดมาอะครับ
เออว่ะเออว่ะแล้วมีอะไรอีกที่แบบจะรู้กันเฉพาะแค่วงการเด็กช่าง
อ๋อมันก็มีแบบถ้าแบบสำหรับช่างยนต์ก็จะมีแบบว่าพวกอะไหล่อย่างเงี้ยครับแบบบางชิ้นส่วนก็แบบเรียกกันเฉพาะ ศัพท์ของเด็กช่างครับแบบศัพท์ช่างเงี้ยครับ
มีอะไรบ้างที่แบบเจ๋งๆน่าจะพอเล่าได้อะ
โอ้โฮ
พอจะพูดถึงได้พอจำได้ไหม
จำได้ครับมี
เอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิ
อุ๊ยแต่ว่า มีแบบว่าหนวดกุ้งอย่างเงี้ยครับก็เป็นแบบ
หนวดกุ้งรู้จักแต่เสาทีวีหนวดกุ้งอ่ะ
<chuckles> แต่ว่าใต้รถ
ซึ่งไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับแต่ว่าแบบใต้รถมันจะมีแบบคานที่แบบเหมือนหนวดกุ้งอยู่ครับ
เออ
ใช่แล้วก็ยังมีแบบปีกนกก็แบบเป็นคานที่แบบว่ายึดแบบโช้ก กับล้อครับใช่แบบว่าเรียกว่าปีกไม่ปีกนกก็ปีกไก่อะไรสักอย่างครับใช่แต่ว่าเขาแบบเรียกเป็นปีกกันเงี้ย
เหรอ เอาไว้เพื่อป้องกันการกระแทกนี่เหรอหรือเอาไว้เชื่อมกันระหว่างโช้ค
จริงๆ จริงๆคือมันมีชื่อของมันครับแต่ว่า
อืม ถ้าเรียกเร็วๆ
แบบศัพท์ช่างเขาจะเรียกแบบนั้นกันนะครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ ซึ่งความฝันเราจริงๆคืออะไร
ตอนนั้นความฝันเหรอครับ ไม่ได้คิดเลยครับว่าแบบจะได้มาตรงไหนณจุดไหนคือแบบตอนนั้นคือแบบเราแบบ คอยมองหาโอกาสมากกว่า
อืม
ใช่ครับคือแบบถ้าตอนนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาดูมันดิเนี่ยก็เราก็แบบ อาจจะไปสอบทำงานที่แบบการคือลำปางมีแบบว่า แม่เมาะที่ว่าเป็นผลิตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับใช่ก็แบบก็ไปสอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบ
เออๆๆ เออ อ๋อ ช่างไฟไปเลย
ใช่ครับมันก็แบบสามารถแบบไปสอบได้แล้วก็มีแบบSCG
ใช่ไหม
หรือว่าแบบว่าเขามาแบบหาเด็กที่เหนือเขาก็เอาแบบเด็ก
อืมๆๆ
เทคนิคลำปางนี่แหละครับไปแบบทำงานนะก็มีแบบ มาให้สอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ feel ทำงานโรงงานเลยสิอย่างงั้นน่ะ
ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมเหมือนเข้าไปอยู่ในบริษัทใหญ่ๆแล้วทำงานโรงงานอยู่ในพื้นที่ของการแบบซ่อมบำรุงหรืออะไรก็แต่แล้วแต่เราก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็คือแบบเออมัน
ก็
ก็ดูมีอนาคตแบบสดใสอยู่เลย
ใช่ก็คือแบบก็มีงานชัวร์อย่างเงี้ยครับ
อื มๆๆ
ใช่
แต่อะไรที่ทำให้เราแบบเออมาวะดูมันดิ
ก็
ใครเป็นคนดึงเรามาที่นี่
คือเริ่มแต่แบบ ตอนประกวดดาวเดือนเนี่ยก็แบบตอนที่เขาแบบ fitting ลุกกันอย่างเงี้ยครับก็แบบมีผมก็ต้องแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าเพราะแบบ พอแบบคุยไปคุยมาแบบช่างแต่งหน้าแบบว่ามีสังกัดยังอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่าสังกัดคืออะไรอะผมก็บอกไม่มีครับ
อืม เออ
<chuckles> ยังไม่รู้จักเลยสังกัดคืออะไร
เออๆ
ใช่เขาบอกไม่มีครับ
ใหม่มากอะเรื่องนี้
เขาก็แบบงั้นเราจองนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ครับ
เออง่ายงี้เลย
ก็ ใช่ครับแล้วก็พาไปถ่ายรูปก็แบบประกวดเสร็จปุ๊บก็พาไปถ่ายรูปครับ
เออ
พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็ ลงไปก็มีคนเห็นก็มาทักนู่นนี่นั่น แล้วก็ส่งทอดอะไรกันมาก็มาดูมันดิ
อืมๆ ตกทอดมาถึงดูมันดิเลยจากลำปางมาสู่กรุงเทพเข้าดูมันดิเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือตอนนั้นแบบไวมากปรับตัวไม่ทันเลยแบบ
เออ
อะไรเนี่ย
แล้วก็เล่นซีรีส์เลยดิแป๊บๆอะจำได้เข้ามาไม่นานมากก็เล่นซีรีส์เลย
เรา ใช่ครับเล่นซีรีส์ดื้อเฮียครับ
เออเป็นยังไง
โอ้โฮ หมายถึงว่าตอนเล่นซีรีส์เหรอครับ
ตอนเล่นนะครับ
เอาจริงนะครับตอนออกกองครั้งแรกนี่คือแบบเจอแบบ นักแสดงเบอร์ใหญ่อะแบบ เราก็ทำตัวไม่ถูกอะครับคือแบบเขาแบบทำงานมาแบบนานมากแล้วแบบ
อืม
ชำนาญแล้วอะแล้วแบบเราแบบเป็นเด็กใหม่เราแบบ
เออ ไหมใหม่นะ
ใช่ครับแล้วแบบเฮ้ยต้องทำยังไงเนี่ย แล้วเราก็ไหนก็ต้องแบบจำบทอีก
อืม
ปกติเราก็ไม่
ก็ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้
เรียกว่า ใช่ครับแบบว่าไม่ได้แบบ จำอะไรอย่างงี้ครับ ปกติแบบเราเน้นแบบความเข้าใจครับแต่ตอนนั้นแบบ เรามาใหม่ไงเราแบบรู้สึกว่ามันต้องจำเราก็เลยจำแล้วมันก็แบบเล่นก็แบบก็คือมือใหม่อะครับ
เออ อืม เหมือนท่องเลยใช่ไหมเพราะเราจำอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับตอนนั้นเราเข้าใจว่ามันต้องจำแต่ว่า พอแบบตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เข้าใจว่าอ๋อมันไม่ได้แค่จำอย่างเดียวนะมันต้องแบบเข้าใจของณจุดนั้นด้วยณบทตรงนั้น่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อาใช ตีบทด้วยใช่ไหมว่าตัวละครนี้พูดสิ่งนี้เพราะอะไรอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเราต้องเข้าใจ
โอ้โฮ มีไหมในกองนี้ที่แบบว่าเราเข้าไปจอยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง ชิบหายแล้วแม่งเอ้ยทำไมต้องเกิดขึ้นกับกูวะอะไรเงี้ยมีป่ะ
<chuckles> อ๋อ อ๋อถ้าเกิดในกองอะมีครับ
เล่าดิ
มี ตอนนั้นแบบถ่ายเรื่องกับพี่ยิมครับเต้ยยิมก็เป็นซีรีส์รักใต้บรรทัด
อืม
ใช่ครับ ตอนนั้นแบบ ไปถ่ายแล้วก็มันมีซีนที่มันต้องแบบ เขาเรียกว่าเบียวหน่อยครับ
อืม
ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวกับนักเขียนอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วมันต้องแบบเหมือนเขาแบบจะเอาถ่ายซีนนั้นน่ะเพื่อไปแบบทำ CG
เออ
แบบ เปิดตัวแนะนำตัวละครตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบเป็น character แบบไหนเป็นนักเขียนแบบแนวไหนอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
แล้วก็ พอตอนถ่ายอะผมเป็น แต่งชุดเป็นตัวร้ายของเรื่อง Star Wars ชื่อว่าอะไรนะครับ
ดาร์ธเวเดอร์
ใช่ครับเป็น Darth Vader ก็แบบมีดาบเลยแบบ
เออ
คือแบบดาบมันแบบหุบได้แล้วก็แบบพอแบบฟาดลงมามันก็
<chuckles> สะบัดมันก็จะมา
ใช่เขาแล้วพี่ในกองเขาบอกว่าเนี่ย ขว้างดาบเลยขว้างดาบเลยเขาใช้คำว่าขว้างดาบเลยผมก็ขว้างหลุดมือเลย
ขว้างลงพื้น
ใช่
ไม่ได้ขว้างไปข้างหน้าด้วย
ไม่ได้ขว้างข้างหน้าก็แบบขว้างเลยแบบผมก็แบบ stun นิดหนึ่งอะขว้างอะไรวะ ขว้างทิ้งเลยอะ
เออเออ
ใช่
แล้วเขาทำไงอ่ะ
แล้วเขาก็ <coughs> ปวดหัวกันครับก็แบบ
หัวเราะ <chuckles>
โอ๊ย
เขาว่าขว้างแล้วเราขว้างไปโดนใครไหม
<chuckles> ไม่โดนครับก็ขว้างลงพื้นก็กลัวโดนครับ
มันไม่โดน ซึ่งในคำสั่งจริงเลยไอ้คำว่าขว้างดาบเลยคืออะไร
คือแบบเขวี้ยงแบบให้ดาบมันสะบัดออกมาใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
<coughs>
คือ สะบัด
ใช่ครับ
แต่เขาใช้คำว่าขว้างดาบเลย
ใช่
เราก็ขว้างจริงแล้วขว้างลงพื้นไปเลย
<coughs> ใช่ครับ
อ๋อเขาก็เลยบอกเอาไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงยังไงน้อง
<coughs> ใช่แล้วก็มีอีกซีนหนึ่งในวันเดียวกันเลยก็คือแบบDarth
ครับ
Vader คือแบบมันต้องบีบคออย่างงี้ใช่ไหมครับพลังจิตผมไม่รู้ก็แบบเขาบอกบีบคอ
เออ เออ
ก็บีบอะไรพี่ผมก็บีบคอตัวเอง
<laughs>
<laughs>
ก็คือแล้วจริงๆมันมีคนยืนอยู่ในรูปไหมหรือไม่มีมันก็มีแค่เราคนเดียว
อ๋อมีครับก็แบบทั้งกองเลยครับที่เห็นเป็นพี่ทีมงานแบบเห็น
ไม่หมายถึงคนที่เข้าซีนกับเราอะมีป่ะไม่มี
อ๋อเข้าซีนไม่มีครับ
อ๋อเขาบอกบีบคอคือถ้าภาพความเป็นจริงที่เขาอยากได้คือ
<coughs> ใช่ครับก็คือแบบว่าบีบ
แล้วกล้องอยู่นี่ก็อย่างนี้
ใช่
แต่เราทำไง
ก็บีบ <laughs>
ดาร์ธเวเดอร์บีบคอตัวเองแล้ว
ก็คออยู่ตรงนี้ครับก็แบบบีบคออ๋อ
<laughs> แล้วนี่กองไม่งงกันเหรอ
เออขึ้นมาบีบเลย เขาก็
หัวเราะปวดหัวอีก <laughs> แล้วดันเป็นวันเดียวกันด้วย
<coughs> ใช่ ก็วันเดียวกันด้วยครับ
โอ้โหประสบการณ์ใหม่มาก
ครับ
ก็ถือว่าได้ลองทำอะไรที่โกโก้ได้กองดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใน part การทำงานของเราเนี่ยเราถือว่า จากวันแรกถึงวันนี้อะไรในตัวเราเปลี่ยนไปบ้าง
จากวันแรกหรือวันนี้เหรอครับ
ตั้งแต่เข้าวงการจนถึงตอนเนี้ยที่เราอยู่ในวงการแล้วล่ะ
อืม รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบว่า เหมือนมีคนแบบมาบอกว่าแบบเออ character ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่แบบว่าเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรครับตั้งแต่แบบนับตั้งแต่ Line up ปีแรกเลยครับ
เออเออก็ 3 ปีแล้วนะเอ๊ะเออประมาณ2
ใช่
ปี
2ปีครับ
เอ อๆ
2023เปล่าครับ
เออใช่ๆจุดมุ่งหมายของชีวิตแต่ว่าที่สุดว่าแล้วว่าเราจะต้อง ไปให้ถึงจุดมุ่งหมายให้ได้จุดมุ่งหมายนั่นคืออะไร
อ๋อคือผมอยากร้องเพลงครับ
อยากร้องเพลงอยากเป็นนักร้องเหรอ
ใช่ใช่ครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีได้เท่าไรแต่ว่า ก็แบบฝึกไปเรื่อยๆครับ
อ
ใช่แล้วก็แบบ
ืม
เรื่องการ acting ด้วยครับ ใช่ก็แบบ พยายามแบบมองแบบกว้างๆคิดแบบเยอะๆพยายามแบบทำความเข้าใจแบบว่า ในหลายๆอย่างครับ
อืมอืม
ใช่แบบว่าแม้กระทั่งแบบ คนรอบข้างเราก็แบบต้องเข้าใจแล้วก็แม้กระทั่งแบบตัวละครที่แบบว่าที่ เราจะต้องเป็นเขาหรือเขาจะต้องเป็นเราเราก็ต้องเข้าใจเหมือนกันครับ
เออเออเอางี้ด้วยตอนนี้น้องเจมส์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ อายุ21ครับ
21วัยนี้ผมว่าเด็กหลายๆคนตอนเนี้ยน้องๆหลายๆคนเนาะดูรายการอยู่อยากจะฝากอะไรคนถึงคนวัยเดียวกัน
โอ้โฮ
หรือน้องเราลงไปก็ได้อยากจะฝากอะไรพวกเขา
อยากจะฝากอะไรนะครับ
เออ
ก็แบบว่า กล้าในสิ่งที่แบบเราจะทำอะเพราะว่าแบบถึงแม้มันจะทำแบบว่าออกมาผิดพลาดแต่ว่าการผิดพลาดนั้นๆน่ะมันก็แบบเป็น เรียกอะไร
การผิดพลาดนั้นอาจจะเป็นบทเรียน
อ๋อ ขอบคุณครับ
หรือเปล่า
ใช่ครับการผิดพลาดนั้นก็เป็นหนึ่งบทเรียนที่แบบว่าจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จของเราได้ครับ ใช่เราต้องแบบกล้าที่จะทำแล้วก็กล้าที่จะผิด เราถึงได้รู้แบบสิ่งไหนที่มันจะถูกครับ ก็แบบว่าทำแล้วมันผิดแล้วก็ <chuckles> ไม่รู้ว่าทำอันไหนมันจะถูกไงครับ
กล้าที่ทำ จะได้รู้จนกว่ามันจะถูกอ๋อโอเคโอเคโอ่เคจะได้จนกว่าจะได้รู้ว่ามันอะไรมันจะถูกเข้าใจไหม
ใช ใช่ครับ
อ๋อเอออาโอเคโอเคเมื่อกี้ผมงงเองอ๋อโอเคถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้ว
อ๋อแต่ผมก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วครับแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไร
เฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นนะจริงๆอะผมว่า เคยได้ยินหลายๆคนชอบพูดว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
เชื่อไหมจริงนะเว้ยอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยผมเห็นเด็กหลายคนพูดคำนี้บ่อยมากไม่ใช่แค่เรานะอันนี้ไม่ได้ว่าเราด้วยนะคือต้องบอกว่าเด็กรุ่นเจนใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ต้องมีการพูดอะไรกับสื่อหรือพูดอะไร
ครับ
กับคนหมู่มากมักจะชอบสตาร์ทด้วยการพูดว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องนะครับก่อนเว้ยผมเข้าใจนะมันเป็นวิธีการป้องกันตัวเองที่ดีเข้าใจได้
ครับ
แต่ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนั้นเพราะว่า ผมรู้แหละไม่อยากให้เขาคาดหวังก็เลยพูดแบบนี้ไปก่อนนึกออกป่ะผมเคยเป็นนะผมเคยเป็นวิธีนี้แต่ว่าวิธีที่มันจะเปลี่ยนตัวเองได้ก็คือ
ใช่ครับ
เราต้องมั่นใจเว้ยและการพูดของเราอ่ะต้องเรียบเรียงหน่อยนึงก่อนถ้าเราเป็นคนที่พูดเร็วให้เราปรับสปีดตัวเองพูดให้ช้าลง ช่วยได้เยอะมากอันนี้ผมพูดเลยเป็นวิธีการเป็นทริคที่สำคัญมากเว้ยเพราะเด็กๆอ่ะตอนก่อนผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องเพื่อนผมก็จะพูดผมว่ามึงพูดอะไรของมึงวะไม่รู้เรื่องเพราะเราเป็นคนพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยที่นี้คือพูดไปก่อน
อืม อ๋อ
เดี๋ยวมึงค่อยเอาประโยคมาเรียงกันทีหลัง หรือกูพูดแล้วเนี่ยความเข้าใจคือเรื่องของมึง ไม่ใช่เรื่องของกูแล้วเพราะถือว่ากูพูดแล้วมึงไปเรียบเรียงประโยคให้เข้าใจเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดให้มากขึ้น พูดให้ช้าลง พูดรู้เรื่องเว้ยทุกคนพูดรู้เรื่องอันนี้มั่นใจเลยเพราะว่าเราจะมีวิธีการคิดค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูดจะไม่ใช่แบบพ่นออกมาทีเดียวแล้วให้ทุกคนไปตีความเอาอย่างนี้ก็คือไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
ได้ครับ อ๋อ
ใช่นั่นแหละ
ครับผม
ซึ่งฝึกไว้ฝึกไว้ดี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 เพราะว่าคำนี้ผมได้ยินบ่อยแล้วก็ไม่มีโอกาสได้บอกน้องๆหลายๆคนนะรวมถึงเด็กในบ้านด้วยก็ชอบบอกผมว่าพี่ปี้พูดอะไรเดียวผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนพูดรู้เรื่องเว้ย
ครับ อ๋อครับผมแต่เมื่อกี้ผมก็เรียบเรียงแล้วนะครับ
เรียบเรียงยัง
ใช่เรียบเรียงแล้วแต่ว่า
ก็ดีขึ้นเนี่ย
ก็ดีขึ้น
ถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะยิ่งกว่านี้ถูกปะล่ะ
ถูกครับ
ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับผม
เนาะเอาฝากผลงานหน่อยครับน้องเจมส์ครับ
ฝากผลงานเหรอครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าด้วยนะครับ อา
รับบทเป็นใครครับบอกหน่อย
รับบทเป็นที่รักครับ
ในเรื่องมีความสำคัญยังไงฮะ
มีความสัมพันธ์เป็นน้องชายของพี่ชอบคุณที่รับบทโดยพี่เฟิร์สวันนะครับ
เราต้องเข้าไปช่วยเรื่องราวความรักของเขายังไงบ้าง
อ๋อถ้าตอนนี้เหรอครับผมยังบอกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวรอตัวเต็มแล้วก็เพราะว่าเราได้ดู pilot แล้วใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดู pilot นะเข้าไปดูได้เลยนะครับตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณ 5-6 แสนแล้วไหม
ครับผม
ตอนนี้เนาะเข้าไปดูได้เนาะกับชื่อเรื่องว่า
เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์เอ๊ยขอใหม่ครับ
1 2 3
เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่า
นี่ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
บอกอะไรถึงแฟนๆหน่อย บอกถึงแฟนๆหน่อยที่เขา support เราขอบคุณพวกเขาหน่อย
ครับ ผมขอขอบคุณ แฟนๆพี่ๆแล้วก็หม่ามี้ด้วยนะครับที่คอย support ผมตั้งแต่วันแรกเลยที่เราเจอกันครับจนถึงวันนี้ก็ ขอแบบว่า อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ผมก็จะพัฒนาตัวเองให้หม่ามี้แล้วก็พี่ๆแล้วก็แฟนๆภูมิใจเองครับ ขอบคุณนะครับ
นี่ถ้าอธิบายพี่หนึ่งพี่อันนี้พี่ไม่รู้จริงเลยเว้ยทุกครั้งที่พี่พูดว่าหม่ำหมีเนี่ยหม่ำหมีนี่คือใคร
หม่ามี้ก็เป็นแม่นี่แหละครับ
คล้ายๆแม่ยกไหม
ประมาณนั้นครับเป็นแบบแม่ยกแต่ว่าภาษาจีนเขาจะเรียกว่า หม่ามี้หรือเปล่าครับ ใช่
แสดงว่าหม่ำหมีในที่นี้คือเขาอยู่ในโพแม่เหรอ
หม่า
โพของแม่คือแม่คือเอ็นดูเราเหมือนลูกถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ว่าแล้วไม่เคยมีใครเรียกผมแบบนี้เลย
อ๋อ
ว่าผมเป็นลูกเลวแน่เลยว่ะเลยไม่มีใครอยากเป็นหม่ำหมีผมเนี่ย
ไม่ <chuckles> ไม่ใช่
จริงๆเพราะว่าไม่เคยได้ยินโพหม่าหมีกับผมเลยแต่ผมเห็นแบบน้องนัท เจมอย่างเงี้ยใช่ป่ะหรือเจมหรือ ใครก็ตามจิมมี่ทอมมี่อะไรก็จะมีแบบ
อ๋อมี
หม่ามี้อะไรเงี้ยซึ่งผมไม่เคยได้ยินเลยเรื่องนี้ผมก็เลยงงว่าหม่ามี้นี่คือใคร อ๋อ
อ๋อ ก็เป็นแบบ
คนที่เขา support เราแล้วเขาก็อาจจะมีอายุเยอะกว่าหรือว่ารักเราเหมือนลูกคนนึง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมโอ้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ้าวโอเคครับน้องเจมส์ขอบคุณมากครับยินดีมากๆที่ได้มาสัมภาษณ์วันนี้นะผมเชื่อว่าแฟนๆจะได้รู้จักกับน้องเจมส์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ฝากน้องด้วยนะเพราะว่า
ครับผมโอเคครับ ครับผม
น้องจะเติบโตไปทางที่ถูกต้องได้เนี่ยก็ต้องมีคนคอย support ที่ดีเหมือนกันครับก็คือพวกคุณนั่นเองฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ดีใจมากได้สัมภาษณ์
ครับผม
เรียบร้อยจบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ